นี้เซลเดียพาชมนิสสันเทอร่าพูดได้เลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปนิสสันเทอร่าที่พิเศษสุดๆนะคะ เพราะวันนี้เทอร่าของเราแต่งมาแบบดุๆจัดเต็มเลยค่ะ และขอบอกนะคะ เดี๋ยวไปบอกโปรท้ายคลิปมาดูกันค่ะว่าความเท่ความดุดันมีให้ขนาดไหนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ วันนี้ได้เลือกมาในตัวรถสีขาวค่ะ เพื่อให้ได้เห็นจุดที่จะตกแต่งให้แบบชัดเจนนะคะ จุดแรกเลยบริเวณด้านหน้านะคะ ที่เราทำให้นะคะจะเป็นตัว กระจังหน้านะคะ พร้อมกับตัว V Motion ตรงนี้ที่เดียเปลี่ยนสีให้ปกติตรงนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมคือสีเงินเงินเนาะตรงนี้เดียก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำด้วย พร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงที่ด้านข้างตรงไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดียก็เป็นใส่แผงตกแต่งไฟตัดหมอกไปให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ขยับลงมาอีกนิดนึงค่ะลูกค้าดูตรงนี้นะ บริเวณ damper ด้านหน้าปกติด้านหน้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นสี บอลโครเมียมเนาะตรงนี้เราก็ทำสีให้ด้วยให้เป็นสีดำนะคะ อย่างที่ได้บอกวันนี้ได้เลือกสีขาวมาให้ เพราะว่าจะได้เห็นกันได้อย่างชัดเจนเนาะขยับมาที่บริเวณด้านข้างค่ะ ตรงคิ้วเหนือซุ้มล้อตรงนี้นะ ก็ติดชุดตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้ให้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ที่ปกติเขาจะมาเป็นสี ตัดเงาเนาะแต่เดียก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เพื่อให้คุมโทนความดุเอาไว้อยู่ค่ะ มาบริเวณด้านข้างค่ะ กระจกรถนะคะ ตรงหูเนี้ยเป็นสีดำเดียทำเพิ่มเติมให้คือตัวสีหลังคาดำนะคะ พร้อมกับเสา A และเสา B ที่เราทำให้เป็นสีเดียวกันกับหลังคาด้วยนะคะ และขอบอกเลยค่ะว่างานทำสีของเดียนะ ลูกค้างานเนี้ยบมากดูการเก็บขอบการเก็บงานนะ สีของเรานะคะ ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ทำอยู่ในโชว์รูมด้วยของเดียไม่ได้แต่งข้างนอกนะ มาด้านข้างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าตรงนี้จะเป็นหูจับมือจับเปิดประตูด้านข้างตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำมาให้ด้วยทุกๆด้านเลยนะคะ ตัวล้อแม็กด้านหลังนะคะ ก็ทำเป็นสีดำมาให้ทั้งคันรอบคันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเดียพาชมด้านหลังค่ะว่าด้านหลังเราทำอะไรมาให้เพิ่มอีกนะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังของเราก็มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ชุดตกแต่งบริเวณตรงฝากระโปรงท้ายนะ ปกติตรงด้านคาดตรงเนี้ยเขาจะมาเป็นสีโครเมียม ตรงนี้เดียก็ทำให้เป็นสีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความดุให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น 2 ชิ้นนะลูกค้า ด้านล่างตรงนี้ของเราก็เป็นสีดำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้คำว่านิสสันตรงนี้เดียก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำตัดสีแดงข้างในเนาะเพื่อเพิ่มความชัดแล้วก็ดูสวยมากขึ้น แต่คำว่าเทอร่าตัวเนี้ยลูกค้า request มาอยากได้เป็นแบบโครเมียม เพราะว่าเวลาถ้าเป็นโครเมียมเวลาขับบนถนนอ่ะมันจะดูตัดกับตัวสีดำมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครอยากให้มันเป็นสีเดียวกันกลืนเป็นสีดำเลย เดียก็ทำให้ได้ค่ะ request มาได้ แล้วก็คำว่า VL นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เป็นรุ่น VL เนอะตัวนี้ปกติจะมาเป็นสีโครเมียม เดี๋ยวก็ทำเป็นสีดำให้นะคะ เพื่อคุมโทนให้มันสวยขึ้นเนาะ ขยับลงมาตรงนี้ค่ะ damper ด้านล่างตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำให้นะ ปกติเขาจะเป็นสีออกแบบเทาๆโครเมียมแบบบอลๆหน่อยนี้ก็ทำสีให้ เพื่อให้เขาเข้ากันทั้งชุดแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ใครที่รอโปรโมชั่นอยู่นะคะว่าทั้งหมดเนี้ยมันเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเดียบอกให้ท้ายคลิปค่ะ มาแล้วค่ะกับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ เดียบอกเลยว่ารถคันนี้เดียแต่งให้แบบนี้เลยค่ะทั้งคัน พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ หรือลูกค้านะที่อยากใช้เงินออกรถต่ำนะคะ ก็ใช้เงินออกรถแค่เพียง 19,999 บาท เดียแต่งให้แบบนี้เลยทั้งคันนะคะ ไม่เก็บเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ก็คือวันรับรถเราจ่ายแค่เพียง 19,999 ได้เลยค่ะ หรือลูกค้าที่เป็นราชการนะคะ ลูกค้าสามารถรับส่วนลดเพิ่มมาอีก 10,000 ด้วยนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าราชการนะคะ หรือถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านิสสันนะคะ ตรงนี้เดียก็จะมีแพ็กเกจ safe safe เราเรียกว่าแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง maintenance ดูแลรถให้ฟรีถึง 6 ครั้งเลยทีเดียวนะคะ ยังไงใครสนใจนะคะ ก็สอบถามกันมาได้ค่ะ หรือโทรนะคะ 0818593033 ค่ะ หรือ add ID Line นะคะแอดนะคะ DEARDA ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวพาชมประมาณนี้ก่อนนะคะ ใครอยากดูรุ่นอื่น หรืออยากดูสีอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ